สวัสดีครับ พบกับรายการทันเทรนด์ลงทุนทอง Weekly ครับรายการที่จะสรุปความเคลื่อนไหวของราคาทองในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา และรวมไปถึงครับการคาดการณ์ราคาทองที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์หน้ามีตัวเลขอะไรมีปัจจัยอะไรนะครับกลยุทธ์การลงทุนมองอย่างไรเดี๋ยววันนี้ผมพีรพงศ์จะสรุปให้ฟังครับ
ทองคำแท่งเลขมงคล นำโชค เสริมทรัพย์ ออกแบบตัวเลขโดย อาจารย์นิติกิจ นักถอดรหัสพลังตัวเลขชื่อดัง เสริมโชคลาภความรัก สุขภาพ เริ่มต้น 3,000 บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย
ก่อนอื่นนะครับเรามาอัปเดตในส่วนของภาพรวมราคาทองวันนี้กันก่อนครับภาพรวมราคาทองวันนี้วันที่ 1 เดือนกันยายน ปี 2566 ครับล่าสุดครับในส่วนของราคาทองคำในตลาดโลกเองครับก็เปิดตลาดเช้านี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 1,939 เหรียญครับทำโลต่ำสุดระหว่างวันอยู่ที่ประมาณ 1,938 เหรียญนะครับทำไฮสูงสุดระหว่างวันอยู่ที่ประมาณ 1,944 เหรียญนะครับอันนี้เป็นกราฟแท่งเทียนล่าสุดของประจำวันที่ 1 กันยายนครับมาดูในส่วนของภาพรวมราคาทองวันนี้ครับผมนะฮะในส่วนของราคาทองสมาคมค้าทองคำนะครับราคาทองคำแท่ง 96.5 น้ำหนัก 1 บาทครับอ้างอิงเวลาบ่าย 2:41 น.ราคาทองรับซื้ออยู่ที่ประมาณ 32,050 ครับขายออกอยู่ที่ 32,150 บาทขณะที่ในส่วนของราคาทองออสสิริสครับรับซื้อคืนนะครับอยู่ที่ประมาณ 32,121 บาทขายออกอยู่ที่ 32,166 บาทครับตรงนี้อ้างอิงในส่วนของราคาทองคำในตลาดโลกอยู่ที่ประมาณ 1,943 เหรียญครับมาต่อกันที่ในส่วนของภาพรวมราคาทองนะครับในระหว่างสัปดาห์นะครับภาพรวมราคาทองในระหว่างสัปดาห์เนี่ยถือว่านะครับมีการปิดบวกนะครับอย่างต่อเนื่องเลยนะครับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 28 สิงหาคมนะครับจนถึงนะครับล่าสุดก็เริ่มมีการย่อตัวมาช่วงในส่วนของปลายสัปดาห์ที่เริ่มปิดลบลงมาหน่อยละแต่ว่าภาพรวมนะครับราคาทองถือว่าดีดตัวมาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับจะเห็นว่าในส่วนของราคาทองเนี่ยเปิดตลาดอยู่ที่ประมาณ 1,914 เหรียญในวันจันทร์ที่ 28 นะครับผมล่าสุดครับในวันศุกร์ครับราคาทองนะครับก็กลับมาเคลื่อนไหวอยู่ที่ประมาณ 1,944 เหรียญครับขึ้นมาเกือบ 20 เหรียญเลยทีเดียว 30 เหรียญนะฮะผมในส่วนของราคาทองในประเทศครับเราจะเห็นในส่วนของราคาทองคำในประเทศเนี่ยต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 31,900 ตรงนี้นะครับอ้างอิงในส่วนของราคาสมาคมค้าทองคำนะครับผมขณะที่ในส่วนของราคาทองออสซิลิสครับอาจจะเห็นถูกกว่าราคา 31,900 กว่าบาทครับผมนะฮะในส่วนของราคาทองรับซื้อคืนสูงสุดนะครับ2สัปดาห์นะครับรับซื้อคืนสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 32,050 บาทนะครับถือว่านะครับใครซื้อ 31,900 ก็มาขายที่อยู่ที่ประมาณ 32,050 บาทนะครับก็ได้แก็บอยู่ประมาณนะฮะ150 บาทนะครับผมนะฮะในส่วนของการลงทุน Invest สัปดาห์นี้นะครับอันนี้เป็นกราฟแท่ง เป็นกราฟนะครับย้อนหลัง 30 วันตั้งแต่ต้นสิงหาจนถึงปลายสิงหาในส่วนของราคาทองในประเทศครับเริ่มปรับฟื้นตัวขึ้นนะครับตั้งแต่วันที่ 21 สิงหาเป็นต้นมาครับผมนะฮะจนล่าสุดนะครับก็ทะลุ อยู่ที่ประมาณ 32,000 ได้ครับผมนะฮะอันนี้เป็นสรุปภาพรวมราคาทองนะฮะล่าสุดของประจำสัปดาห์นี้ครับมาต่อกันที่ในส่วนของข่าวสารราคาทองคำกันบ้างนะครับสัปดาห์นี้นะครับถือว่าราคาทองเนี่ยนะฮะมีทิศทางปรับขึ้นค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวได้ปัจจัยหนุนอะไรบ้างหนึ่งเลยนะครับในส่วนของตัวสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐครับปรับตัวอ่อนค่าลงนะครับสะท้อนตัวเลขแรงงานในต้นสัปดาห์นะครับออกมาแย่กว่าที่ตลาดคาดการเอาไว้นะครับก็ตรงนี้ก็ไปลดโอกาสนะครับที่เฟดนะครับน่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนนี้นะครับผมนะฮะซึ่งภาพรวมแล้วนักลงทุนส่วนใหญ่ยังคาดการว่านะครับเดือนนี้น่าจะยังไม่มีการขึ้นอัตราดอกเบี้ย2ครับในส่วนของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ10ปีเนี่ยนะฮะมี สัญญาณการปรับตัวลดลงนะครับผมนะฮะเป็นผลมาจากการที่อัตราผลตอบแทนนะครับในช่วงของประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมนะฮะทำจุดสูงสุดในรอบ 22 ปีเลยทีเดียวนะครับถือว่าสูงมากเลยนะครับผมแน่นอนครับว่ามันก็เริ่มมีการเทขายทำกำไรออกมานะครับผมตรงนี้เองครับก็ทำให้ภาพรวมราคาทองเนี่ยพลิกฟื้นขึ้นมาได้นะครับผมมาดูในส่วนของข่าวสารทองวันนี้นะครับมีอะไรกันบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับข่าวสารราคาทองวันนี้นะครับช่วงเช้าเราจะเห็นว่าในส่วนของราคาทองเนี่ยนะฮะได้รับอิทธิพลจากการแข็งค่าของค่าเงินดอลลาร์นะครับผมนะฮะตรงนี้เองครับตลาดนะครับได้รับปัจจัยแรงกดดันจากความกังวลในเรื่องของเงินเฟ้อบังเอิญเงินเฟ้อเมื่อคืนนะครับตัวเลข PCE Core Price Index นะครับออกมาค่อนข้างนะฮะดีตัวเหนือระดับ 3% นะครับก็คาดกันว่าเงินเฟ้อเนี่ยนะฮะภาพรวมแล้วนะครับน่ายังคงอยู่ในระดับสูงอยู่นะครับก็น่าจะเป็นการเพิ่มโอกาสที่เฟดนะครับน่าจะนะฮะมีทิศทางที่จะต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับแข่งกับเงินเฟ้อที่มีการปรับตัวสูงขึ้นตรงนี้เองครับเลยทำให้ภาพรวมราคาทองปรับตัวย่อลงมานิดหนึ่งครับวันนี้นะครับนักลงทุนนะครับจะจับตาในส่วนของตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของอเมริกานะครับซึ่งนะครับมีการคาดกันว่านะครับวันนี้นะครับผมตัวเลขประจำเดือนที่แล้วนะครับจะมีการจ้างงานเพิ่มขึ้น 170,000 ตำแหน่งนะครับผมซึ่งนะครับตัวเลขคาดการน้อยกว่าตัวเลขครั้งก่อนนั่นหมายความว่านะครับตัวเลขการจ้างงานของนอกภาคการเกษตรเนี่ยนะฮะมีสัญญาณน้อยลงนะครับกว่าเดือนที่แล้วนะครับผมนะฮะตรงนี้สะท้อนว่าตลาดแรงงานเนี่ยนะครับเริ่มออกมาดูแย่แล้วนะครับผมตรงนี้เองครับก็อาจจะทำให้ในส่วนของลดโอกาสที่เฟดนะครับ จะอาจจะจำเป็นต้อง ชะลอการขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปก่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวเลข แรงงานเนี่ยนะจากการงานมันต่ำนะครับสะท้อนถึงสภาวะเศรษฐกิจที่ยังไม่ค่อยแข็งแรงมากนัก นะครับผมนี่ก็เป็นภาพรวมในส่วนของราคาทองสัปดาห์นี้นะครับคืนนี้นะครับโฟกัสกันเลยนะครับตัวเลขการจ้างงานประกาศตอน 1 ทุ่มครึ่งถ้าตัวเลขนะครับ การจ้างงานนะครับออกมาน้อย นะครับน้อยกว่าครั้งก่อนและน้อยกว่าที่คาดการเอาไว้นะครับผมตรงนี้เองครับน่าจะเป็นผลบวกกับทองแต่ถ้าเกิดว่าตัวเลขการจ้างงานเนี่ยนะครับกลับพลิกนะครับผมเหนือการคาดการณ์นะครับก็ปรับตัวขึ้นมาสูงเลยนะครับตรงนี้นะครับก็จะไปเพิ่มโอกาสที่เฟดน่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับตรงนี้ก็จะมองเป็นลบทองนะครับคืนนี้ทุ่มครึ่งนะครับติดตามกันให้ดีนะครับผมนะฮะมาต่อกันที่ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจสัปดาห์หน้ามีอะไรที่จะต้องจับตากันบ้างวันจันทร์ที่4นะครับกันยายนนะครับก็ไม่มีตัวเลขอะไรที่สำคัญมากนักนะครับผมแบงก์อเมริกาปิดนะครับงั้นทองน่าจะยังไม่เคลื่อนไหวมาต่อกันที่ในส่วนของวันอังคารนะครับผมก็ไม่ค่อยมีอะไรเป็นพิเศษนะครับผมนะฮะวันพุธนะครับ มีอะไรไหมแน่นอนครับวันพุธก็จะมีในส่วนของ ตัวเลขนะครับดัชนีภาคการบริการนะครับ PMI จากสถาบัน ISM นี่ค่อนข้างสำคัญนะครับประกาศช่วงเวลา 3 ทุ่มนะครับวงแดงเอาไว้นะครับวันพุธเราจะมีตัวเลขสำคัญในช่วงเวลา 3 ทุ่มนะครับวันพฤหัสครับจะมีในส่วนของตัวเลขขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ของอเมริกันนะครับค่อนข้างสำคัญเลยนะครับติดตามให้ดีทุ่มครึ่งวันพฤหัสนะครับผมมาต่อกันที่ในส่วนของวันศุกร์ครับผมวันศุกร์ก็เหมือนกับว่าตัวเลขที่สำคัญเนี่ยก็ไม่ค่อยมีนะครับผมฉะนั้นหลักๆแล้วนะครับตัวเลขที่ต้องโฟกัสก็คือนะฮะวันพุธกับวันพฤหัสนะครับของสัปดาห์หน้านะครับภาพรวมเป็นแบบนี้มาดูในส่วนของภาพรวมมุมนักลงทุนในตลาดกันบ้างนะครับ เกี่ยวกับ direction นะครับที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับในช่วงครึ่งปีหลังที่เหลือของเฟดนะครับแน่นอนครับว่านะครับล่าสุดตอนนี้นะครับนักลงทุนเกือบ 89% นะครับอ้างอิงจาก CME Fed Watch 2นะครับจาก CME Group นะครับ 89% เขาคาดว่าเฟดนะครับจะยังไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนนี้นะครับผมนะยังคงอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ 5.25 ถึง 5.50 นะครับผมนะสูงเลยทีเดียวนะ 89% สูงมากนะครับมีเพียง 11% ที่เชื่อว่าเฟดน่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเดือนนี้นะครับถ้าเฟดนะครับไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยเดือนนี้ทองน่าจะได้รับอานิสงส์บวกต่อนะครับผมนะส่วนเดือนพฤศจิกายนนะครับอันนี้ครึ่งๆนะครับผมนะ เดือนพฤศจิกายนถ้าไม่ขึ้นเดือนนี้นะครับก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะอาจจะไปขึ้นเดือน ถัดไปนะครับในการประชุมเฟดครั้งถัดไปนะครับมันจะเกิดขึ้นในช่วงของวัน ที่1พฤศจิกายนนะครับก็ 55.9% นะเชื่อว่านะครับน่าจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้แต่ตอนนี้นะครับเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับในส่วนของฝั่งที่เชื่อว่าเฟดน่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกหนึ่งครั้งเกือบ 40% เลยทีเดียวนะครับผมตัวนี้ก็ชั่งน้ำหนักกันนะครับแต่ว่าใกล้เคียงกันนะครับ 50-50 นะฮะฉะนั้นโอกาสที่จะมีการขึ้นเนี่ยนะฮะ1เลยนะครับก็น่าจะเป็นในช่วงของเดือนพฤศจิกายนแต่ว่ามีโอกาสเท่าไหร่ครับ 40% เท่านั้นนะครับผมนะฮะธันวานะครับผมธันวาก็ไม่มีแล้วนะครับผมนะฮะ อันนี้เป็นสรุปภาพรวมข่าวสารราคาทองนะครับผมมาต่อกันที่ในส่วนของภาพรวมทิศทางค่าเงินกันบ้างนะครับมาดูในส่วนของตัวสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐครับแน่นอนครับว่าตัวสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับมีความเคลื่อนไหวนะครับในลักษณะแปรผกผันกับราคาทองถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ดอลลาร์อ่อนหรือปรับตัวนะกราฟทิ้งลงแบบนี้นะครับอ่อนตัวนะครับทองมักจะปรับตัวขึ้นแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่กราฟเนี่ยมันปรับตัวขึ้นนะครับอย่างต่อเนื่องเลยนะครับแปลว่าดอลลาร์แข็งค่าทองมักจะปรับตัวย่อทีนี้นะครับภาพรวมแล้วนะครับหากเราดูในส่วนของ Indicator Ichimoku Cloud นะครับผมนะฮะภาพรวมยังสะท้อนว่านะฮะดอลลาร์มีโอกาสที่จะกลับไปอ่อนค่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวดูได้จากอะไรครับดูจะได้จากในส่วนของ Indicator Ichimoku Cloud นะครับผมเมื่อไหร่ก็ตามที่กราฟแท่งเทียนครับเคลื่อนไหวอยู่ใต้กลุ่มก้อนเมฆนะครับฉะนั้นนะครับจะสะท้อนว่าตลาดขาลงจะค่อนข้างได้เปรียบนะครับผมนะและล่าสุดเนี่ยเงินดอลก็เคลื่อนไหวอยู่ที่ประมาณ 103.53 ตรงนี้นะครับนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าดอลนะครับยังไม่ทะลุนะครับขึ้นไปยืนอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆอัพโคโมได้นะครับผมฉะนั้นดอลลาร์เสียทรงแล้วนะครับผมจากที่เขาเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับผมเนี่ยเขาประคองนะครับอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆเนี่ยที่ทำหน้าที่เป็นฐานแนวรับไว้ตรงนี้นะฮะอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆมาโดยตลอดนะครับหมายถึงว่าฝั่งขึ้นได้เปรียบมาโดยตลอดเนี่ยฝั่งแข็งค่าได้เปรียบตลอดฝั่งที่กดทองเนี่ยยังคงได้เปรียบอยู่นะครับตอนนี้เขาเสียทรงละเขาหลุดมาจากกลุ่มก้อนเมฆนะครับและเคลื่อนไหวใต้กลุ่มก้อนเมฆแล้วฉะนั้นนะครับฝั่งมันจะกลับมานะครับเป็นฝั่งที่เงินดอลลาร์เริ่มอ่อนค่าหรือปรับตัวลงนั่นเองฉะนั้นนะครับในช่วงนี้เราจะเห็นว่าราคาทองเนี่ยจะเริ่มปรับตัวขึ้นแล้วนะครับเห็นไหมฮะที่กราฟมันเริ่มทะลุหลุดกลุ่มก้อนเมฆลงมานะครับในช่วงของปลายเดือนสิงหาคมเห็นไหมครับ นะหลังจากนั้นเราจะเห็นว่าราคาทองมันวิ่งขึ้นเลยนะครับผมนะฮะและตอนนี้เองเนี่ยวันศุกร์ช่วงบ่ายนะครับกราฟแท่งเทียนเนี่ยก็ยังมีสัญญาณอ่อนค่าอยู่นะครับผมนะถ้าวันศุกร์นี้ยังไม่สามารถพลิกขึ้นไปยืนอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆอัพคุโมะได้นะครับผมฉะนั้นนะครับเงินดอลนะครับอาจจะมีโอกาสหนุนทองนะครับในสัปดาห์หน้าเลยนะครับผมนะฮะตรงนี้นะครับเราก็มี choice ให้เลือกนะครับถ้าคืนนี้ทะลุตรงนี้ขึ้นไป ได้นะครับทองนะครับมีโอกาสปรับตัวย่อเลยนะ แต่เมื่อไรก็ตามครับที่ทะลุไม่ผ่าน นะครับผมซึ่งก้อนเมฆเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นแนวต้านละถ้าทะลุไม่ผ่านดอลมีโอกาสย่อและทองน่าจะมีโอกาสขึ้นนะครับตัวอย่างนะครับผมนะที่มันหลุดจากกลุ่มก้อนเมฆนะครับมันก็จะเป็นในลักษณะนี้เห็นไหมครับ ถ้าหลุดจากกลุ่มก้อนเมฆขาขึ้นปุ๊บนะมันลงยาวเลยเห็นไหมครับนะฉะนั้นช่วงนี้เงินดอลอ่อนทองก็จะขึ้นนะตอนนี้กลับกันนะเริ่มหลุดละ ขึ้นมาโดยตลอดเห็นไหมครับหลุดจากกลุ่มก้อนเมฆนะครับเปอร์เซ็นต์นะครับขาลงของดอลลาร์มีค่อนข้างสูงนะครับเปอร์เซ็นต์บวกแต่ทองมีค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้เป็นภาพรวมของตัวสกุลเงินดอลลาร์ใน time frame ราย 4 ชั่วโมงนะครับผมอันนี้เป็นภาพรวมเงินดอลลาร์ มาต่อกันที่เงินบาทบ้างครับเงินบาท time frame ราย 4 ชั่วโมงนะครับผมล่าสุดครับเคลื่อนไหวอยู่ที่ประมาณ 35.05 นะครับถือว่านะครับถ้าดูจากอิชิโมกุคลาวเขาเคลื่อนไหวใต้กลุ่มก้อนเมฆอยู่เปอร์เซ็นต์นะครับที่เขานะฮะจะดีดกลับตัวขึ้นไปเนี่ยค่อนข้างยากเลยทีเดียวมองว่าอย่างนี้เพราะว่ากลุ่มก้อนเมฆนะครับตรงนี้นะครับจะทำหน้าที่เป็นแนวต้านเอาไว้ถ้าทะลุไปไม่ได้นะครับมันน่าจะมีทิศทางนะฮะแข็งค่า อ่อนค่าลงมา นะครับผมโทษนะครับแข็งค่าลงมานะครับ เริ่มสับสนละมันไม่เหมือนตัวสกุลเงินดอลลาร์นะถ้ากราฟปรับตัวลงอย่างนี้หมายถึงว่าเงินบาทนะครับแข็งค่านะครับผมถ้ากราฟมันปรับตัวขึ้นแบบนี้นะครับหมายถึงเงินบาทอ่อนค่าตอนนี้กราฟแท่งเทียนเคลื่อนไหวเป็นไงฮะเคลื่อนไหวใต้กลุ่มก้อนเมฆนะครับผมและยังทะลุไม่ได้กลุ่มก้อนเมฆนี้ทำหน้าที่หลักถ้าทะลุไม่ได้โอกาสแข็งค่านะครับมีสูงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่กดดันทำให้ราคาทองในประเทศเนี่ยขึ้นได้ไม่สูงมากนักแม้ว่าราคาทองคำในตลาดโลกเนี่ยจะปรับพุ่งขึ้นก็ตามนะครับผมเว้นแต่ว่าเงินบาทนะครับพลิกฟื้นขึ้นไปเหนือ 35.20 ขึ้นไปตอนนี้เขาจะอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆละแนวโน้มอ่อนค่าจะมีค่อนข้างสูงนะครับฉะนั้นราคาทองนะครับที่มีโอกาสจะปรับตัวขึ้นสูงนะครับก็จะมีโอกาสปรับขึ้นนะครับผม แต่ทางนี้นะมันยังไม่ผ่านเนาะไม่ผ่านผมให้เปอร์เซ็นต์นะครับมีโอกาสย่อตัวลงมาก่อนนะครับอันนี้เป็นภาพความเคลื่อนไหวของค่าเงินนะครับผม มาต่อที่ในส่วนของทองคำกันบ้างนะครับมาดูในส่วนของ time frame ราย 1 วันก่อนครับมาดูภาพรวมใหญ่กันก่อนนะครับผมนะฮะภาพรวมนะครับ time frame ราย 1 วันเนี่ยถือว่านะครับราคาทองเป็นไงฮะยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบขาลงอยู่นะดูได้จากอะไรนะครับผมดูได้จากตรงนี้เห็นไหมฮะกราฟแท่งเทียนนะครับยังคงเคลื่อนไหวเป็นไงฮะ เคลื่อนไหวใต้กลุ่มก้อนเมฆครับผมและนะครับวันพฤหัสครับกราฟแท่งเทียนเนี่ยนะครับ ไม่สามารถเบรกกลุ่มก้อนเมฆตรงนี้ที่เป็นแนวรับแนวต้านขั้นสุดท้ายเอาไว้ได้นะครับผมก็จะมีแนวต้านอยู่ที่ประมาณ 1,950 เหรียญเนี่ยนะฮะถ้าเกิดเขาทะลุไปได้นะครับทองมีโอกาสปรับตัวขึ้นสูงต่อไปเลยนะครับเป้าก็จะไปอยู่ที่ประมาณ 1,960 1,970 1,980 2,000 เหรียญนะครับน่าจะเห็นนะครับเพราะว่าสะท้อนขาขึ้นที่แข็งแกร่งมากๆเลยถ้าเกิดกลับมาเคลื่อนไหวอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆนี้ได้นะครับผมทะลุ 1,950 เหรียญขึ้นมาได้นะครับตัวอย่างนะครับจะเหมือนในอดีตที่ผ่านมาที่มันทะลุเห็นไหมฮะทะลุกลุ่มขึ้นมากลุ่มก้อนเมฆขึ้นมาได้นะฮะอันนี้เป็นภาพเหมือนกันเลยนะครับผมเห็นไหมฮะ ตอนนี้เขาจะกำลังฟอร์มทะลุให้ได้ถ้าทะลุไม่ผ่านเป็นไงฮะย่อครับผมนะฮะทองมีโอกาสย่อลงมา หนักลงด้วยนะครับเว้นแต่ว่าเขากลับมาทะลุเป็นไงฮะทะลุได้ก็ขึ้นยาวเลยครับผมเห็นไหมฮะ ตรงนี้ต้องวัดใจในคืนนี้วันศุกร์นะครับว่าเขาจะขึ้นไปทะลุ 1,950 เหรียญไปได้หรือไม่ถ้าทะลุได้มันจะส่งผลทำให้กราฟแท่งเทียนในสัปดาห์หน้านะครับกลับมาเคลื่อนไหวอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆดาวโคโมะหรือกลุ่มก้อนเมฆขาลงที่ทำหน้าที่เป็นแนวต้านเอาไว้ตรงนี้นะครับถ้าเขาเคลื่อนไหวอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆนะครับนั่นหมายถึงสะท้อนตลาดขาขึ้นนะครับจะได้เปรียบฝั่งบายจะได้เปรียบโดยทันทีนะครับผมนะและแข็งแกร่งด้วยเพราะว่ามันอยู่ใน time frame ราย1วันด้วยแต่ครับผมแต่ถ้าวันศุกร์นี้ทะลุ 1,950 เหรียญไม่ได้นะล่าสุดอยู่ที่ประมาณ 1,943 เหรียญทะลุไม่ได้น่าจะมีโอกาสย่อลงมาผมว่าแนวรับน่าจะไปรับประมาณที่ 1,935 ถึง 1,925 น่าจะปลอดภัยหรือใครที่พลาดจากการย่อซื้อน่าจะไปรับตรงนี้อีกนะครับผมนะมีโอกาสให้ย่อลงมาซื้อนะครับ ทีนี้ตัดกลับกันครับมาดูในส่วนของภาพ time frame ในระยะสั้นนะครับผมนะ Time frame ราย 4 ชั่วโมง ราย 4 ชั่วโมงเนี่ยนะครับเขาตัดเป็นขาขึ้นแล้วนะครับฉะนั้นแนวรับของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1,943 เหรียญถึง 1,900 โทษทีครับ 1,935 1,925 เนี่ยมันจะอยู่บริเวณกลุ่มก้อนเมฆตรงนี้พอดีเลยนะครับจะทำหน้าที่เป็น support แนวรับอยู่ตรงนี้เห็นไหมถ้าเกิดว่ามันจะย่อเนี่ยมันก็น่าจะมาเคลื่อนไหวบริเวณกลุ่มก้อนเมฆนี้นะฮะแนวรับสุดท้ายอยู่ที่ประมาณ 1,925 ถ้าหลุด 1,925 นั่นหมายความว่าอะไรนะฮะขาลงลงต่อเลยนะครับผมนะขาขึ้นเสียทรงแล้วนะฮะผมฉะนั้นใครรอซื้อผมก็แนะนำไปที่ประมาณ 1,935 1,925 ตรงนั้นนะครับราคาไทยนะจะอยู่ราวประมาณ 32,000 บาทนะครับ 1,925 อยู่ที่ประมาณ 31,900 นะครับหลุด 31,900 ไม่น่าเล่นแล้วนะครับก็สลับฝั่งเซลล์แล้วเราย่อซื้อลึกๆเลยนะครับผมน่าจะไปอยู่ที่ประมาณ 1,900 ต้นๆอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างน้อยนะผมว่านะครับผมนะเพราะว่าตัวเลขการจ้างงานคาดการณ์ออกมาเป็นไงฮะ ออกมาแย่นะครับตัวเลขตลาดแรงงานเนี่ยนะครับตอนนี้คาดการณ์น่าจะแย่ครับผมนะฮะฉะนั้นนะครับถ้าเป็นไปตามคาดนะครับตรงนี้จะส่งผลทำให้ดอลลาร์มีโอกาสอ่อนและทองน่าจะปรับตัวขึ้นนะครับผมนะฮะ ถ้าไม่พลิกล็อกซะก่อนนะครับผมนะฮะ ฉะนั้นนะครับถ้าคืนนี้นะครับเป็นไปตามคาดเลยนะฮะตัวเลขการจ้างงานน้อยมากๆนะครับผมสะท้อนตลาดแรงงานเนี่ยที่ย่ำแย่โอกาสที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเป็นไงฮะ ก็น่าจะมีโอกาสที่ลดลงถูกไหมฮะฉะนั้นทองน่าจะมี direction ในการปรับตัวขึ้นไปนะครับฉะนั้นทางเทคนิคนะครับโฟกัสอย่างเดียวครับ 1,950 ถ้าทะลุได้ใครรอ buy ก็ซื้อเลยครับผมนะทะลุ 1,950 นะถ้าจังหวะมันมีการย่อตัวลงมา 1,952 53 ย่อซื้อเพื่อไปเล่นเก็งกำไร 1,960 1,970 แต่ถ้าคืนนี้ 1,950 จ่อแล้วหลายรอบไม่ผ่านแล้วเริ่มกลับตัวนะครับขายก่อนนะครับผมนะฮะใครมีสถานะซื้อก็ขายปล่อยของไว้บ้างเลยเดี๋ยวไปรอซื้อกลับที่ประมาณ 1,935 ถึง 1,925 นี่คือกรอบกลยุทธ์การลงทุนของผมครับถ้าหลุด 1,925 เหรียญลงไปอันนี้ bye bye นะครับผมตัด cut loss ไว้ได้เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมนะฮะสำหรับทิศทางนะครับราคาทองนะครับผมนะก็ซบมาให้แล้วเนาะนะครับแนวต้านนะครับ 1,949 อยู่ที่เท่าไหร่ล่ะนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 32,100 นะฮะ150 200 250เนี่ยประมาณนี้นะครับผมนะฮะก็จะเป็นกรอบการขายประมาณนี้นะครับผมนะฮะ สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับในการลงทุนซื้อขายทองคำแท่งนะครับก็ ทักแชทหรือพิมพ์ใต้คอมเมนต์เข้ามาได้จะมีแอดมินติดต่อกลับทันทีนะครับผมนะถ้า ผมจะบอกว่าอย่างนี้ว่าจากข้อมูลนะครับว่านะฮะการลงทุนทองนะครับระยะสั้นมันอาจจะไม่เห็นผลเท่าไหร่แต่ว่าระยะยาวมันเห็นผลนะครับผม 5-6 ปีที่แล้วราคาทองยังคงเคลื่อนไหวอยู่ที่ประมาณหมื่นปลายๆนะครับผม 19,000 19,000 18,000นะครับผมนะเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วตอนนี้เป็นไงครับขึ้นเกือบเท่าตัวนะครับ 30,000 กว่าบาทนะครับและตลอดระยะเวลา 30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ขึ้นมาโดยตลอดนะตั้งแต่หลักพันนะฮะล่าสุดจนถึง 30,000 แล้วนะครับผมนะฮะเงินเฟ้อนะครับแน่นอนครับว่ามันมีแต่เพิ่มนะครับผมนะฮะ ฉะนั้นนะครับทองถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่น่าลงทุนเลยทีเดียวนะครับถ้าใครมองการไกลนะครับว่าถึงปีหน้าเนี่ยนะฮะที่คาดกันว่าเฟดนะครับน่าจะมีโอกาสลดอัตราดอกเบี้ยนะครับผมนะตรงนั้นเนี่ยนะครับโอกาส 100% เลยที่ทองจะขึ้นน่ะค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะถ้าใครมองไกลๆนะปีหน้าไปเก็งกำไรฝั่งบายเนี่ยได้เปรียบตลาดเลยนะครับผมนะฉะนั้นย่อซื้อปีนี้ไปรอขายปีหน้าก็ยังได้นะครับผมนะฮะ โอเคเนาะ ภาพรวมแล้วประมาณนี้นะครับผมนะฮะสำหรับวันนี้พอกันแค่นี้แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ซื้อขายทองคำออนไลน์กับ ausiris สแกนเลยครับ